นะครับ แต่ทัวร์คอนเสิร์ตมา ไม่เคยเห็นใครน่ารักเท่า คืนนี้เลยนะครับ กระซังแล้ว มีแฟนกระซังแล้วมาคือเก่าเนาะ มักแฟนเจ้าพ่อ สวยมาก ใครที่ถ่ายคลิปอยู่กลัวจะไม่ได้คลิปไม่เป็นไรนะครับเปิดแฟลชไว้เดี๋ยวผมจะมีเครื่องหนึ่งอัดบนเวทีสาดลงไปภาพข้างบนจะสวยมากๆทุกท่านสามารถไปดูคลิปได้ที่แฟนเพจไอแมนนะครับ ลองช่วยกันนะ มาส่งเจ้าไว้ ยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอาย ที่พา เจ้า ยา มาส่งเจ้าได้ โชคดีนะ สมหวังที่ปลายฟ้า ขอเซลฟี่ด้วยหนึ่งภาพเลยครับผม มองมาบนเวทีนะยิ้มหวานๆใส่กล้องได้นะพี่น้องเนาะ เห็นบ่หลังข้างหลังเข้า โอเคครับ นับหนึ่งสองสามพูดคำที่ชอบมาหนึ่งคำเด้อบางทีนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณหลายๆครับขอทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยครับ